สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่แพ้เกสรดอกไม้อยู่ในขณะนี้นะคะตอนนี้ที่ในยุโรปนะคะหรือว่าทางแถบ ประเทศที่ มีฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็จะมี ผู้แพ้เกสรดอกไม้กันมากมายนะคะรวมถึงตัวป้าด้วยนะคะป้าเนี่ยแพ้เกสรดอกไม้มาหลายปีมากตั้งแต่ มาอยู่ต่างประเทศนะคะแพ้จนแบบว่าพอฤดูเนี้ยไม่อยากจะอยู่เลยนะคะเพราะว่า คันตาคันจมูกคันหูนะคะ เจ็บคอปวดหัวแล้วก็เวียนหัวเพลียเหนื่อยอะไรเงี้ยทั่วไปหมดเลยค่ะ ทีนี้นะคะ ก็เลย คิดหาวิธีนู้นวิธีนี้นะคะทั้งที่ตัวเองทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ อยู่ใกล้ยาอยู่ใกล้หมอนะคะอยู่ใกล้ ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายเกี่ยวกับ อาการแพ้ต่างๆนะคะแต่ว่า แม้กระทั่งคุณหมอเองนะคะคุณหมอเองเขาก็แพ้กันแล้วก็พยาบาลทั่วไป พนักงานทั่วไปเขาก็แพ้กันนะคะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนไทยหรือคนต่างชาติอย่างที่เราคิดนะคะทีเนี้ย จริงๆแล้วนะคะจะที่ให้ดีที่สุดก็คือการใช้ยานะคะใช้ยา แอนตี้ฮิสตามีนนะคะตั้งแต่สิ้นเดือน ประมาณอาทิตย์แรกของเดือนมีนาคมนะคะใช้ยาแอนตี้ฮิสตามีนนะคะคือยาแก้แพ้เนี่ยนะคะ แล้วก็ให้ภูมิคุ้มกันรู้ว่า ไม่ต้องมา ทำอะไรมากมายกับร่างกายของเราคือเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาก็ จะได้แบบว่าไม่เข้ามาทำงานจนแบบ จู่โจมจนร่างกายเรารับไม่ไหว อย่างเช่นพอ มีเกสรดอกไม้เข้ามาแตะอยู่ที่จมูกหรือว่าตามต่อมน้ำเหลืองที่ปากหรือว่าตามตาอะไรเงี้ยนะคะมันก็จะจู่โจมเข้ามานะคะ ระบบภูมิคุ้มกันของเราก็จะหลั่งสารฮิสตามีนออกมานะคะเพราะว่าไอ้ฮิสตามีนตัวนี้จะเข้ามาทำร้ายหรือเข้ามาจู่โจมไอ้สิ่งแปลกปลอมตัวนี้นะคะนั่นเองนะคะคือเขาทำงานดีเกินไปถ้าเขาคือเหมือนกับแบบระบบ autoimmune นะคะเขาเข้ามาทันทีเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมทีเนี้ยเราน่ะ จะตายเพราะว่าไอ้ภูมิคุ้มกันของเรานะคะไม่ใช่ว่าจะตายเพราะว่าไอ้ เกสรดอกไม้ที่เข้ามานะคะทีเนี้ย ก็ คิดหาวิธีนู้นวิธีนี้นะทำยังไงใครบอกอะไรดีทำหมดนะคะ ทีเนี้ยก็มาเจออยู่ตัวหนึ่งนะคะ ตัวเนี้ย ดีมากๆเลยนะคะก็คือ น้ำมันมะพร้าวนะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ Kallpress นะคะหรือว่า cold press อะไรก็ว่าไปนะคะหลายภาษานะคะทีนี้นะคะน้ำมันมะพร้าวเนี่ยนะคะก็เลือกที่มันแบบว่า ชนิดที่ดีหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ แทนที่จะแพ้ เกสรดอกไม้อย่างเดียวกลับมาแพ้น้ำมันมะพร้าวนี่ก็ไม่ได้เรื่องนะคะก็เลือกที่ชนิดที่แบบว่า ใช้ได้นะคะทีนี้ ก็ อย่างก่อนนอนหรือว่าก่อนไปทำงานตอนเช้านะคะ ก็เนี่ยประมาณสักเท่านี้นะคะ ตักออกมานะคะแล้วก็ มีแผ่น คอตตอนแบบนี้นะคะ แพดแบบนี้นะคะก็ ตัดแว่นก่อน นะคะแล้วก็ ป้ายไปที่ตานะคะป้ายไปที่ตาโอ๊ย ป้ายไปที่ตาก่อนล้างมือให้สะอาดนะคะมือนี่ก็สำคัญมากเลยนะคะ มือของคนเราเนี่ยนะคะสำคัญมากเลยเป็นตัวก่อปัญหาเลยนะคะเพราะว่าเราชอบไปจับตามตาตามจมูกนะคะทีเนี้ยเกสรดอกไม้มันก็ตามมาใช่ไหมคะตามมากับมือของเราทีนี้ไปป้ายตาป้ายจมูกมันก็ยิ่งแพ้ใช่ไหมคะทีเนี้ยเราก็แบบเช็ดไปเลยนะคะเช็ดให้ทั่วเลยนะคะแบบ ให้ตาของเราเนี่ยชุ่มด้วยน้ำมันมะพร้าวเลยนะคะ นะทั่วเลยนะคะเนี่ย แล้วแทนที่ทีเนี้ยพอเวลามันมีเกสรดอกไม้นะแทนที่มันจะเข้าไปในดวงตาของเรานะ มันก็ไปติดอยู่ ที่แบบความชุ่มชื้นของ น้ำมันมะพร้าวนะคะแล้วทีเนี้ย ก็ใส่ลงไปในรูจมูกใช่ไหมคะรูจมูกอย่างนี้เลยนะคะนี่นะคะ นี่นะสุดท้ายเลยนะจมูกของเรานะ นี่นะคะทีเนี้ยตอนที่แพ้เนี่ยจะไม่ใช้ พวก ครีม ทาหน้าครีมทาผิวที่ใช้อยู่นะคะจะคือแบบจะใช้น้ำมันมะพร้าวไปในตัวเลยนะคะทีนี้น้ำมันมะพร้าวมันเข้าไปอยู่ในจมูกแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยทีนี้ก็นี่เลยค่ะ ก็จะทำให้มันแบบไปกระจายให้ทั่วจมูกใช่ไหมคะ ก็ทำอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย แล้วก็ บีบไปบีบมาอย่างนี้นะให้มันไปให้ทั่วจมูกนะคะ ให้มันไปให้ทั่วเลย เนี่ยไปให้ทั่วเลยนะคะ เนี่ยไปให้ทั่วเลยนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เช็ดออกนะคะเนี่ย นะคะ
ก็ทำทุกวันนะคะตอนช่วงที่เกสรดอกไม้ออกจัดๆออกมากๆนะคะก็เนี่ย ทำอย่างป้าทำเนี่ยนะคะก่อนนอนนะคะก่อนนอนก็จัดการ เริ่มทำที่จมูกแล้วก็ทาให้ทั่วตานะคะแล้วก็ใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยทาหน้านะคะสำหรับป้านะคะคนอื่นจะทำอย่างไรป้าไม่รู้นะคะแต่ว่า ตอนที่ เกสรออกมากๆนะป้าจะไม่ใช้ครีมอย่างอื่นเลยเพราะว่าใช้น้ำมันมะพร้าวอย่างเดียวเลย
แล้วเมื่อเรา ใส่ น้ำมันมะพร้าวนะคะเช็ดตาแล้วก็ ใส่ไปในจมูกแล้วก็ ทำอย่างที่บอกมานะคะ เราก็สามารถใช้คั่วไปกับสเปรย์ได้นะคะสเปรย์แอนตี้ฮิสตามีนนะคะน้ำเกลือนะคะ ใช้ได้ ดีเลยค่ะแล้วก็เกสรพวกที่แบบ อาจจะหลงเหลือเข้าไปนะคะมันก็จะไหลออกมาง่ายดายมากเลยนะคะแล้วก็ใช้ร่วมกับไอ้ยาหยอดตาก็ไม่มีปัญหาเลยนะเพราะจริงๆแล้วเมื่อป้าใช้พวกนี้แล้วป้าจะไม่ใช้เลย นอกจากบางครั้งยาหยอดตาเท่านั้นนะคะ ทีนี้ นะคะสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือ น้ำเกลือผสมกับน้ำอุ่นนะคะน้ำอุ่นประมาณเนี้ยประมาณ1แก้วนะคะก็จะใส่เกลือไปประมาณ1ช้อนชานะคะแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็ ล้างปากแล้วก็กลั้วคอนะคะจะทำประจำนะคะเพื่อ ช่วยนะคะยับยั้งแล้วก็ ทำให้ อาการที่แบบว่าแพ้เกสรดอกไม้ดีขึ้นนะคะ ก็ลองไปทำดู ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าการใช้น้ำมันมะพร้าว ที่ป้า แนะนำนะคะไม่ใช่ จะได้ผลกับทุกๆคนนะคะ กับป้าได้ผลอาจจะไม่ได้ผลกับคนอื่นนะคะก็ต้องมีมุมนี้เข้าไปคิดด้วยนะคะ ไม่ได้ว่าจะได้ผลกับทุกคนนะคะ
นี่ต้น björk นะคะน้องๆคะต้นสูงใหญ่นะคะเต็มต้นเลยค่ะมีดอกเต็มต้นไปหมดเลยค่ะเนี่ยคิดดูเมื่อเกสรมัน แตกออกมานะคนจะต้องแบบ แพ้กัน เยอะแยะแน่นอนค่ะ
ข้อควรจำระดับและอันดับแรกเลยนะคะก็คือหูตาปากนะคะที่ไม่ให้ละอองของเกสรดอกไม้เข้าไปนะพยายามอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะเมื่อมันเข้าไปแล้วนะคะมันก็จะไปทำให้ ระบบภูมิคุ้มกันของเรานะคะก็จะไปทำปฏิกิริยานะคะคือมันต่อต้านนะคะมันจะไปกำจัดไอ้ตัวที่เข้าไปนะคะมันคิดว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ต้องกำจัดนะคะ และก็แน่นอนก็คือต่อมน้ำเหลืองของเราก็จะอักเสบแล้วก็บวมขึ้นมานะคะตอนนี้หายยากเลยนะคะคือยาที่เรากินเข้าไปยาแก้แพ้ธรรมดานี้เอาไม่อยู่เลยนะคะ และก็ที่สำคัญก็คือผมแล้วก็ตามลำตัวของเราเสื้อผ้าอะไรที่เราใส่นะคะ ก็ต้องแบบว่าสระผมนะคะทุกตอนเย็นแล้วก็ อาบน้ำนะคะ ทุกวันก่อนนอน ซึ่งเป็นอะไรที่เราก็ทำอยู่แล้วนะคะเพราะ เกสรดอกไม้เนี่ยมันจะติดมากับผมของเราเยอะมากเลยนะคะต้องสระทุกวันนะคะ
หน้ากากอนามัยนี้ก็เป็นอะไรที่ช่วยได้เลยนะคะ ตอนนี้เขาใช้ป้องกันไวรัสกันอยู่ใช่ไหมคะ เราก็ถือโอกาสใช้หน้ากากอนามัยตัวนี้เพื่อป้องกัน เกสรดอกไม้เลยนะคะ ป้องกันได้ดีทีเดียวค่ะ
นี่คือภาพถ่ายจากกล้องจุลทรรศน์ electron microscope นะคะ จะเป็นภาพออกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่คือ เป็นละอองของเกสรดอก björk นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเล็กมากนะคะ แล้วถ้าไปเกาะอยู่ตามผนังจมูกปาก แล้วก็ตานะคะ ร่างกายระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราก็จะสั่ง ส่งสาร ฮิสตามีนออกมา อย่างทันท่วงทีนะคะ มากมายเสียเหลือเกินจนทำให้เราเกิดการระคายเคืองอย่างยิ่งค่ะ ดังนั้นป้าก็นำแค่ดอก บางชนิดนะคะ อย่างเช่นดอก björk นะคะ ที่คนแพ้มากที่สุดนะคะ มาลงนะคะ มาพูดถึงนะคะ แต่ยังมีมากมายนะคะ ที่หลายคนแพ้นะคะ ก็ต้องไปตรวจดูนะคะ ว่าตัวเองแพ้อะไรนะคะ เขาเรียกว่า prick test นะคะ ก็ไป หา vårdcentralen แล้วก็ให้เขาทำให้นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราแพ้อะไรนะคะ แล้วก็หาทางหลีกเลี่ยง สิ่งที่เราแพ้ได้นะคะ